สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ กลับมาเจอกันกับแหม่มอีกแล้วนะคะ ในช่องแหม่มกะปิเยอรมันค่ะ สวัสดีปีใหม่ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกๆคนเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะปีใหม่ละ ฉลองกันสนุกไหม รุ่นเราเนี่ยยังฉลองกันอยู่อีกไหม <laughs> รุ่นเรา <laughs> รุ่นไหน รุ่นเลขห้าบวกบวกในช่องของแหม่มเนี่ยนะคะ ในเพจหรือว่าในช่องของแหม่มเนี่ย ส่วนมากก็จะ ห้าสิบ อัพ หกสิบ เจ็ดสิบ นะคะแหม่มถึงทักทายว่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆนะ เพราะว่าแหม่มไปดูแล้วก็หลายๆคนก็ ห้าหกสิบ อัพ ดีใจมากๆนะที่มีคนรุ่นเราเยอะ แก่ขึ้นไปอีกปี <laughs> โอ้ยไม่อยากพูดเลยเรื่องแก่เนี่ยเพื่อนๆพี่ๆเห็นไหม เราอยู่ด้วยกันตั้งแต่แหม่มยังไม่ใส่แว่นเนาะ แหม่มเริ่มทำช่องเนี้ยตอนนั้นปี สองพันยี่สิบ ก็ห้าปีที่แล้ว ตอนนั้นแหม่มก็สี่สิบเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วเว้ยไม่อยากพูดถึงเรื่องอายุ <laughs> ตอนนั้นยังไม่ใส่แว่นตอนนี้ไม่มีแว่นมองไม่เห็นแล้วนะคะ ก็คือสายตายาวตามอายุเนาะ แม่มอะเคยไปตัดแว่นอันเนี้ยที่เมืองไทยค่ะ แล้วเข้าไปที่ร้านตัดแว่น อันเนี้ย คนที่เขามาวัดสายตา เขาคุยกับแหม่มว่าหนู ตอนนั้นแหม่มก็ตัดผมสั้นสั้นกว่านี้หน่อยนึงนะคะเนี่ยสั้นสั้นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เข้าไปตัดแว่น หนูหันมาทางนี้หน่อยครับ ผู้ชายนะคะ หนูหันตรงนี้เอาหนูมองตรงนี้เอาหนูอันนั้นหนูอันนู้นหนูนี่แบบแบบฟังแล้วรู้สึกจั๊กจี้ว่า ไม่ใช่หนูแล้วนะ ไม่ใช่รุ่นหนูแล้วนะ <laughs> เสร็จยังเสร็จพอไปวัดสายตา เอ่อแล้วเขาก็ยังหนูอยู่นะ แต่พอเขาถามว่าเลนส์เนี้ยโอเคไหมแหม่มก็บอกว่า ยังยังมองไม่เห็นเขาก็อีกเลนส์มาแหม่มก็บอกว่ายังยังมัวมัวยังมองไม่เห็นเขาก็แบบ เออ หนูอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยยังหนูอยู่อีกนะคะ ผู้ชายคนนั้น ก็เลยบอกไปว่า ห้าสิบค่ะ มิน่าล่ะเนี่ยเออทำไมเลนนี้ก็ไม่ได้เลนนั้นก็ไม่ได้ก็ตามวัยละนะ ตามวัย <laughs> ตามวัยสรุปว่าเนี่ยได้อันนี้มาได้อันนี้มาพอวัดสายตาเสร็จนะเขาก็ไม่หนูต่อละเขาก็คุณคุณคุณละพี่ๆฉลองส่งท้ายปีเก่ากันสนุกไหมเอ๊ะรุ่นเรารุ่นเรา
ไงคะเพื่อนๆ
<laughs> รุ่นเราเนี่ยฉลองกันยังไงคะฉลองอะไรกัน ไปสวดมนต์ข้ามปี หรือว่ากินข้าวอยู่กับลูกกับหลานที่บ้าน หรือว่าดูทีวีหรือว่าไม่พิเศษอะไรทุกวันก็เหมือนเดิมไม่พิเศษหรือยังไงคะ บางคนก็บอกว่าทุกวันก็เหมือนเดิมไม่ได้ตื่นเต้นไม่พิเศษแต่สำหรับแหม่มนะ แหม่มให้ความ สำคัญกับวันพิเศษ คือวันปกติก็คือวันปกติแหม่มแบ่งแยกเลยจริงๆแล้วแหม่มให้ความสำคัญกับวันพิเศษเช่น วันคริสต์มาสแหม่มจะให้ความสำคัญกับวันนี้มาก ถ้าลูกหลานมาหาที่บ้านมาฉลองกันที่บ้านแล้วแต่งตัวไม่เรียบร้อยแต่งตัวไม่เหมาะกับ กับเอ่อ โอกาสนั้นหรือว่าเทศกาลนั้นเนี่ยแหม่มจะไล่ให้ไปเปลี่ยนใหม่เลยนะคะ วันเกิดแหม่มจะให้ความสำคัญเหมือนกัน ถ้าแหม่มจัดอาหารดีๆ จัดโต๊ะดีๆ แล้วแต่งตัวแบบ เสื้อยืดกางเกงวอร์มขึ้นมาเนี่ย แหม่มก็ไล่ให้ไปเปลี่ยนนะคะแหม่มเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับวันสำคัญมากๆ อย่างเช่นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็เหมือนกันค่ะ ถึงแม้ว่าแหม่มจะอยู่คนเดียวนะแหม่มก็ยังให้ความสำคัญกับวันนี้ค่ะ ปี สองพันยี่สิบห้า ก็เมื่อ สอง วันที่ผ่านมาลงไปฉลองด้วยกันกับเพื่อนบ้าน คือเพื่อนบ้านทุกคนที่อยู่ในในตึก ตึกที่แหม่มอยู่ แล้วก็อีกอีกตึกข้างๆสองตึกหนึ่งตึกก็มีกี่ครอบครัวเองค่ะ มีไม่กี่ครอบครัวนะคะ อย่างที่แหม่มอยู่เนี่ยน่าจะห้าครอบครัว ห้าหรือหกครอบครัว ฝั่งโน้นก็ห้าหรือหกครอบครัวค่ะ แล้วเขาก็กางเต็นท์ก็จะมีครอบครัวหนึ่งอาสากางเต็นท์ค่ะ เขาก็กางเต็นท์ข้างล่าง แล้วก็อีกครอบครัวหนึ่งเขาทำ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะค่ะ คล้ายๆ คล้ายๆเตา เตาผิงอะค่ะ ก็จุดแบบใหญ่มากเลยนะคะ จุดไฟเตาผิงอะค่ะให้มันอุ่นๆ แล้วแต่ละคนก็จะทำอาหารไปจอยกัน ของแหม่มก็เหมือนที่เล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะคะทำง่ายๆ ก็มีปอเปี๊ยะมีหมูปิ้ง แล้วก็มีอะไรอีกอะกุ้งห่มผ้า ทีนี้แหม่มไม่เคยนะคะแหม่มมาอยู่ที่นี่เกือบสามสิบปีแล้วแหม่มไม่เคยไป จอยกับ เพื่อนบ้านในวันส่งท้ายปีเก่า แต่แหม่มเคยไปจอยกับเพื่อนคนไทยแล้วก็คนเยอรมันด้วยกัน อันนั้นอะเคยเคยไปอยู่หลายครั้ง แต่แบบเพื่อนบ้านเยอรมันล้วนๆเนี่ยที่แหม่มอยู่ตรงเนี้ยเพื่อนบ้านเยอรมันล้วนๆเนี่ยแหม่มยังไม่เคยไปจอยด้วยกันในวันส่งท้ายปีเก่า และ ด้วยความที่เรา เป็นคนไทยเนาะเรา entertain กับทุกเทศกาลเราสนุกกับทุกเทศกาลเราสุดๆกับทุกเทศกาลไม่ว่าจะปีใหม่ไทยปีใหม่จีนปีใหม่ฝรั่งไม่ว่าจะคริสต์มาสสงกรานต์หรืออะไรเราสุดๆกับทุกเทศกาลหรือว่าวันเกิดก็เหมือนกันใช่ไหมคะแล้วแหม่มก็คิดว่า คืนเนี้ย ต้องเมาอีกแน่ๆคืนเนี้ยต้องสุดแบบต้องสนุกต้องต้องประมาณนี้ค่ะโอ้โหจะใส่ชุดอะไรดีเพราะว่า อยู่ข้างนอกในสวนหิมะตกอากาศหนาวติดลบนะคะแหม่มก็จัดเต็มเลยนะคะใส่รองเท้าไม่ใช่รองเท้ากางเกงตอนเวลาเราไปเล่นสกีอะค่ะก็จะมี กางเกงข้างในใส่ให้อุ่นนะคะแหม่มไม่รู้เรียกอะไรเออเสื้อตัวข้างในใส่สองสามชั้นไปเลยแจ็คเก็ตก็เอาตัวหนาสุดเลยหมวกก็หนาสุดคือจัดเต็มเลยถุงมงถุงมือ กะว่าสนุกยาวแน่คืนนี้ แล้วแหม่มก็รอนะแหม่มก็ดูเราก็ไม่ได้นัดเวลากันตายตัวว่าเราจะเจอกันกี่โมงนะ อ่าก็ชะเง้อดูกันว่ามีคนไปเริ่มกันหรือยังมีคนมาหรือยังแหม่มก็ชะเง้อดูที่หน้าต่างแล้วก็เห็นอ่ะเขาเริ่ม มากันละแหม่มก็ไปสองทุ่มครึ่งค่ะ สองทุ่มครึ่งแล้วก็เอาอาหารที่ให้เพื่อนๆพี่ๆดูเนี่ยไป แล้วก็เครื่องดื่มไปหนึ่งขวดขวดใหญ่นะคะเป็น ไม่ใช่แชมเปญนะ sparkling wine อ่ะก็คล้ายๆแชมเปญนะคะขวดใหญ่แหม่มสั่งพิเศษมาเลยขวดนั้นอ่ะหนึ่งลิตรครึ่งนะคะคือขวดใหญ่เลยแหม่มก็เอาไปเพราะว่าเวลาเที่ยงคืนที่นี่ ที่เมืองไทยเนี่ยเวลาเราฉลองกันเนี่ยเขาจุดพลุเขาจุดพลุกันฉลองส่งท้ายปีเก่ากันแล้วก็กินสนุกสนานเฮกันจุดพลุกันใช่ไหมคะ แต่ที่นี่เราจะชนแก้วกันนะคะ ทุกคนที่ปาร์ตี้เนี่ยไม่ว่าจะเมาแค่ไหนนะคะพอใกล้จะเที่ยงคืนปุ๊บเนี่ยที่เขานับถอยหลังที่เขาคาน์ดาวกันเนี่ยนะคะ ก็จะมีแก้วแชมเปญไม่ใช่ไวน์ไม่ใช่เหล้านะคะเราจะถือแก้วแชมเปญกันแล้วทุกคนรินเตรียมพร้อมไว้ละ พอเที่ยงคืนปุ๊บทุกคนก็จะเชิญแก้วสวัสดีปีใหม่ต้อนรับปีใหม่แล้วก็จะกอดกันหอมกันอวยพรกันนะคะ แหม่มถึงเตรียมขวดใหญ่ไปคิดว่าขวดเนี้ยรินแล้วก็พอสำหรับทุกคนเอาไว้ชนแก้วในตอนปีใหม่ แหม่มก็ไปถึงนะคะ คิดว่าโอ้วันนี้ได้กินแบบสนุกได้ร้องเพลงได้เต้นได้กรี๊ดได้สนุกสนาน ผิดคาด <laughs> ผิดคาดไปถึงคือคนเยอรมันเวลาเขาปาร์ตี้นะคะอาจจะไม่ทุกคนก็ได้นะคะส่วนมากเนี่ยปาร์ตี้ของคนเยอรมันเนี่ยจะเรียบเรียบง่ายๆจะเน้นคุยจะไม่จะไม่ค่อยสนุกสนานเฮฮาเหมือนคนไทยก็จะคุยกันได้ทั้งคืนไม่รู้คุยเรื่องอะไรนะบลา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 คุยแล้วนี่ก็เหมือนกัน คือแหม่มเข้าใจหมด ที่ไปนั่งกันอยู่ตรงนั้นแหม่มเข้าใจที่เขาคุยหมดนะและ และที่เขาคุยกันในในทีมที่แหม่มไปในในกลุ่มนี้นะคะคุยเป็นภาษาท้องถิ่นก็คือเป็นภาษาใต้ของเขาอะค่ะ โชคดีนะที่แหม่มฟังเข้าใจอะถ้าฟังอันนี้ไม่เข้าใจอีกก็ยิ่งน่าเบื่อก็ไปอีกสรุปว่าไอ้ที่คาดหวังไว้ว่าจะต้องสนุกแน่จะต้องสุดแน่จะต้องมีเสียงเพลงโอ้ยเต้นกันสนุกสนานแน่ๆเพราะว่าแหม่มเคยไปมาแบบนี้ แต่ไม่ค่ะ ไปถึงก็ ก็จะตื่นเต้นอาหารที่แหม่มเอาไปโอ้ทุกคนตื่นเต้นมากเลยแล้วก็ทานเลยค่ะหยิบเลยแหม่มก็มีความสุข happy มากที่อาหารที่เอาไปแล้วเขาชอบแล้วก็ทานหมดแบบเร็วมากด้วยนะเพราะมันไม่เยอะด้วยแหละ แล้วของเขาก็จะมีแบบไส้กรอกย่างหมูย่างแล้วก็ขนมปัง แค่นั้นเองแล้วก็มีไวน์ร้อนจะเป็นไวน์แดงไวน์ขาวแล้วก็โรเซ่ร้อนต้มร้อนๆมีคนพามาเอามาแล้วก็จะมีชาร้อน ก็จะมีเบียร์แล้วก็จะมีไวน์มีมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เยอะแยะแต่ เขาจะเน้นนั่งคุยแล้วเพลงก็แบบเปิดแบบเบาแบบเบาแบบแทบไม่ได้ยินอ่ะแล้วแบบก็ไปนั่ง โอ้ย ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> คือแบบ สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งก็พยายามคุยนะทุกคนก็ชวนคุยนะแหม่มก็ชวนเขาคุยแล้วก็จะมีคู่หนึ่งเขาอะชอบไปเที่ยวเมืองไทยเขาก็ชวนคุยโอ้ยฉันไปเกาะปูมาไปเกาะลันตามาไปเกาะนั้นเกาะนี้มาบางเกาะแหม่มยังไม่รู้จักเลยที่เขาไปมาเขาต้องเปิดแผนที่ให้แหม่มดูอะค่ะ ก็คุยแต่มันไม่มี ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไร ภาษาเยอรมันว่าไม่มี Stimmungen ไม่มี Stimmungen แม่ไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไรอะ ไม่มีที่ทำให้รู้สึกว่ามันสนุกอะไม่มีที่ทำให้รู้สึกว่ามัน enjoy อะมันมีแต่คำว่า langweilig แปลว่าน่าเบื่อ เสร็จแล้วนั่งอ้อสองทุ่มกว่าแมมก็ไม่ได้ดูนาฬิกาหรอกแล้วคนหนึ่งก็ถามว่าเออกี่โมงแล้วเนี่ยกี่โมงแล้วเนี่ยไม่ได้ดูนาฬิกาอีกคนหนึ่งก็ดูนาฬิกาก็บอกว่าสามทุ่มครึ่งแมมก็คิดในใจ <laughs> ว้าย ว้าย เพิ่งสามทุ่มครึ่งเองอะนี่ฉันจะต้องนั่งไปจนถึงเที่ยงคืนเหรอเนี่ย Oh my god Oh my god ทำไมมันน่าเบื่ออย่างนี้แหม่มก็ดื่มอ่าเพราะว่าไอ้ขวดที่แหม่มพาเอาไป ไอ้ขวดใหญ่ที่แหม่มเอาไปเนี่ยยังไม่ได้เปิดนะคะก็รอจะเปิดเที่ยงคืนเพราะแหม่มบอกทุกคนแล้วว่าขวดนี้เอามาเนี่ยรอเปิดเที่ยงเอาไว้เปิดชนแก้วเที่ยงคืนนะอ่าโอเคแล้วคนอื่นๆเขาก็เอามาด้วยนะคะเป็นขวดธรรมดาทั่วๆไปแต่ของแหม่มนี่แบบใหญ่เลยเหมือนขวดใหญ่ที่เขาเอามา เช็คตอนที่แข่งรถชนะค่ะเป็นแบบนั้นเลย โอเคก็เอาไป แล้วแหม่มก็ดื่มไวน์ร้อนนะคะที่เขาเอาไปจริงๆแล้วแหม่มไม่ได้ชอบเลยแต่ ทำไมไม่ดื่มชาดื่มชามันก็จะยิ่งน่าเบื่อไปแหม่มต้องการแอลกอฮอล์เพื่อให้ตัวเอง <laughs> บิ้วตัวเองให้สนุกกับเขานะ แหม่มก็ดื่มไอ ไวน์ร้อนเป็นไวน์ขาวนะคะ แก้วที่หนึ่งหมด แก้วที่สองหมดแก้วที่สามหมดโอ้ยเวลามันยังไม่เลื่อนไปไหนเลย จากนั้น เพื่อนบ้านสองคนก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเข้าบ้านไปก่อนนะเดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงเขาจะกลับมา เพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งก็บอกว่าเออเออเออเดี๋ยวฉันจะเข้าบ้านด้วยเดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงเราออกมาเจอกัน อ๋อแหม่มก็อ่างั้นฉันก็ด้วยด้วยฉันด้วยอ่ะแล้วแหม่มก็อ้างว่า แล้วแหม่มก็อ้างว่าเออฉันก็จะไปด้วยหลานสาวกับพ่อแม่เขาเนี่ยเขาอ่ะเออฉลองกันสามคนพ่อแม่ลูกที่บ้านแล้วก็หลานสาวรอเดี๋ยวฉันจะไปนั่งกับหลานสาวสักชั่วโมงเดี๋ยวค่อยออกมาด้วย โอ้ my god ทุกคน แหม่มได้ข้ออ้างนี้มาแล้วพอกลับมาถึงบ้านเนี่ยหลานสาวหลับแล้วแล้วกลัวว่าเวลาเรามาเจอกันในวันรุ่งขึ้นหรือว่าวันไหนเนี่ยแล้วมาคุยเรื่องนี้กันเดี๋ยวจะคุยกันไม่ตรงแหม่มก็เลยโทร คุยกับลูกชาย ว่าน้องเจมส์เนี่ย มาม่าเนี่ยไปนั่งที่ที่งานส่งท้ายปีเก่ากับเพื่อนบ้านเนี่ยมันน่าเบื่อมากๆเลยแล้วตอนนี้มาม่ากลับมาบ้านแล้วก็บอกเขาว่าจะมานั่งกับเจมส์สักแป๊บนึงนั่งกับเอล่าสักแป๊บนึงแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้มานั่งด้วยกันเพราะว่าหลานก็หลับแล้ว ลูกเขาก็พักผ่อน น้องเจมส์ก็บอกว่าอ่ะโอเคโอเคเข้าใจมาม่าแต่เดี๋ยวเที่ยงคืนน้องเจมส์ก็จะออกไปชนแก้วด้วยกับทุกคนนะโอเคคุยกันรู้เรื่องแล้วแล้วถ้าเกิดว่าใครถามเนี่ยจะได้พูดตรงกันนะต้องโกหกเสร็จเพื่อนๆพี่ๆคะ แหม่มกลับมาถึงบ้านทำยังไงคะ <laughs> ฉลอง ฉลองที่บ้านคนเดียวก่อนแหม่มเปิดแชมเปญขวดหนึ่ง เพราะแหม่มไม่ได้ชอบดื่มไวน์ร้อนแต่ดื่มเพราะว่าเขาเอามาเราต้องจอยนะว่าเออกินของคนนั้นนิดนึงดื่มของคนนี้นิดนึงไม่ใช่แบบว่าเออแต่ของเราอะนะคะ พอกลับมาถึงบ้านแหม่มบอกฉันสุดา คือ มันน่าเบื่อมากจนน่าขำอะค่ะ มันน่าเบื่อมากจนน่าขำคือ คือเราคนไทยเราชอบสนุกเนาะเราชอบเปิดเพลงดังๆ สนุกสนานดื่มถึงแม้ว่าไม่เมาแต่เราก็สนุกได้อะไรเงี้ย แต่แต่วันนั้นเนี่ยไม่พอกลับมาถึงบ้านปุ๊บขนมปังค่ะ มาทาแล้วก็ไส้กรอกทับ แล้วก็ชีสทับ แล้วก็เปิดแชมเปญหนึ่งขวด <laughs> แล้วก็นั่งดื่มคนเดียวที่ในครัว ไม่ใช่ว่าติดแอลกอฮอล์นะคะ แต่ มันเป็นวันพิเศษนะ แล้ว ที่แหม่มลงไปนั่งกับเขาที่ข้างล่างแหม่มยังไม่รู้สึกว่ามันเป็นวันพิเศษ มันเป็นวันส่งท้ายปีเก่าอะโอเค เดี๋ยวก็จะพิเศษในตอนที่เขาจะจุดพลุกันตอนที่เราเปิดแชมเปญชนแก้วกันตอนเที่ยงคืนนะนะแหม่มคิดว่าอย่างนั้นนะ โอเค กลับมาถึงบ้านมันก็ดื่มเลย แก้วหนึ่งแก้วสองแก้วสามโอ๊ย <laughs> รู้สึกดีละ <laughs> รู้สึกดีละ แล้วก็ร่างกายก็เริ่มอุ่นละ จากนั้นเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งก็เขียน WhatsApp มา เราจะมี WhatsApp กลุ่มกันนะคะ เขาก็จะเขียนมาว่าจันสุดา พวกเรากลับกันมาหมดแล้วนะเนี่ย พวกเราอยู่ในเต็นท์ที่ในสวนแล้วนะ แหม่มอ่านแล้วอ่าโอเคโอเค เดี๋ยวฉันไป พอไปรอบสองแหม่มก็เตรียมอาหาร ไม่ใช่อาหารสิ ของของกินเล่นนะคะ เป็นพวกชิปส์ พวกเอ่อ ของขบเคี้ยวอะไรแหม่มก็ใส่ในถาดผสมผสานกันไปสองสองสามอย่างนะคะ เพราะว่ากว่าจะถึงเที่ยงคืนนะก็อีกหนึ่งชั่วโมง ตอนที่แหม่มกลับไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยน่าจะประมาณห้าทุ่มค่ะ ก็จะมีของขบเคี้ยวละ หลังจากห้าทุ่มเนี่ยเราก็จะไม่กินอะไรหนักๆแล้วเนาะก็จะมีพวกขนมปังหน้าแฮมหน้าชีสหรือว่าเป็นชีสหรือว่าจะเป็นผลไม้อะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะแหม่มก็ใส่ถาดเล็กๆไปแล้วก็ไปทานด้วยกัน กลับไปรอบนี้อ่าดีขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าอะไรต่างคนต่างก็ดื่มเยอะขึ้นละเริ่มเริ่มยืนละเริ่มไม่นั่งแล้วตอนแรกที่แหม่มไปนั่งอ่ะแล้วอากาศหนาวโอเคไฟที่ก่อนั้นก็อยู่นอกเต็นท์ไงคะเรานั่งอยู่ในเต็นท์อากาศหนาวแล้วก็แบบคุยเรื่องอะไรไม่รู้ที่ที่มันไม่ได้สนุกเลยสำหรับแหม่มแต่เขาสนุกนะแหม่มเข้าใจทั้งหมดที่เขาพูดกันแต่บางเรื่องอ่ะแหม่มเห็นว่ามันไม่ขำอ่ะ มันไม่ขำอ่ะ มันแกล้งขำไม่ได้ <laughs> นั่นแหละ โอเคสรุปว่า เป็นส่งท้ายปีเก่า ที่อีกแบบหนึ่ง เอ่อน่าเบื่อ <laughs> น่าเบื่อถามว่าปีหน้าไปอีกไหมก็คงจะไปอีกอะเพราะว่าเราเป็นเพื่อนบ้านกันนะเราไม่อยากเป็นแกะดำในกลุ่มนี้นะคะแล้วยิ่งสามีไม่อยู่ด้วยแล้วเงี้ยแหม่มก็ ยิ่งอยากจะอยู่ในกลุ่มนี้มากขึ้นเพราะว่าไม่อยากแตกต่างไม่อยากให้เขาดูว่าอืมยายต่างชาติคนนี้มันไม่รู้เรื่องยายหัวดำคนนี้มันไม่รู้เรื่องเราเห็นไหมพอผัวไม่อยู่แล้วมันก็ไม่รู้เรื่องแหม่มไม่อยากแบบนั้นแหม่มก็อยากจะจอยกับเขาในทุกๆเทศกาลที่เขาจัดในสวนเนี่ยบางทีหน้าร้อนนะคะเราก็จะจัดปิ้งย่างกันก็จะเรียกเพื่อนบ้านมานั่งด้วยกันเงี้ยมันไม่ใช่ธรรมเนียมแต่ ควรจะทำอ่ะเนาะเขาชวนเราเราชวนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคสรุปว่าเมื่อส่งท้ายปีเก่าอ่ะในตอนแรกที่แหม่มไป รอบแรกอ่ะมันน่าเบื่อจริงๆน่าเบื่อมากๆพอรอบที่สองเริ่มสนุกเพราะอะไรเพราะแหม่มก็ดื่มดื่มไปแล้วสามแก้ว <laughs> ดื่มไปแล้วสามแก้วแล้วพวกเขาก็ดื่มเยอะขึ้นแล้วรู้สึกว่าเอ่อจะจะ ขอโทษนะคะเพื่อนๆพี่ๆภาษาไทยแหม่มมันหายไปไหนหมดเนี่ย locker locker มันจะ locker locker ขึ้นอ่ะเออนั่นแหละ เสร็จแล้วก็ พอเที่ยงคืนปุ๊บเราก็เปิดน้องเจมก็ออกไปนะคะไปเปิดขวดใหญ่นั้นรินใส่แก้วชนแก้วกันทุกคนกอดกันอวยพรปีใหม่กันแล้วก็ไปจุดพลุซึ่งแหม่มก็ไม่ได้จุดหรอกเพื่อนบ้านเขาจุดกันแต่ก็สวยนะคะตามที่แหม่มให้ดูในในคลิปก่อนนะคะเพื่อนๆพี่ๆจบไปอีกหนึ่งปีสองพันยี่สิบห้า ชีวิตแหม่มในปีสองพันยี่สิบห้าเหมือนที่พูดเอาไว้เลยว่า จะใช้ชีวิตไร้สาระสักหนึ่งปีไร้สาระยังไงก็ไร้สาระไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน กินดื่มเที่ยวพักผ่อนทำงานเลิกงานมาไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะคะหนึ่งปีผ่านไปแล้วแล้วก็ไร้สาระหนึ่งปีจริงๆนะไม่ได้ทำอะไรเลยไม่รับงานอะไรด้วยนะมี งานอะไรที่เขาถามมาว่าจันสุดาไปทำงานนี้ไหม รับงานนี้ไหมไม่รับอะไรเลยค่ะแล้วก็ได้กลับเมืองไทยสองครั้ง ไปฮอลแลนด์ หนึ่งครั้ง พักผ่อนเต็มที่เลยค่ะปีนี้ก็มาดูกันว่าชีวิตจันสุดาจะไปทางไหนแต่ก็ไม่น่าจะไร้สาระเหมือนปีที่ผ่านมาแล้ว <laughs> ไม่น่าจะไร้สาระแล้วตั้งใจว่าอยากจะหางานเพิ่มสักอีกหนึ่งงานอ่ามีมีพี่คนหนึ่งถามว่าจันสุดาไม่ทำงานบ้านคุณยายคนนั้นแล้วเหรอที่แหม่มเล่าให้ฟังว่าแหม่มไปรับจ็อบพิเศษบ้านคุณยายอะนะคะอาทิตย์ละครั้งแหม่มก็ยังทำอยู่นะคะตอนนี้เปลี่ยนจากอาทิตย์ละครั้งมาเป็นสองอาทิตย์ ครั้งหนึ่งเพราะบ้านคุณยายไม่สกปรกเลยแล้วไปหาเนี่ยแกก็ให้ของขวัญตลอดให้ของขวัญตลอดอาจจะเป็นช็อกโกแลตอาจจะเป็นงานฝีมือที่แกทำที่แกถักเองแล้วก็ชวนดื่มกาแฟชวนทานเค้กแล้วแหม่มก็เกรงใจอ่ะเขาให้ชั่วโมงเต็มที่แหม่มไปทำสองชั่วโมงเขาให้เต็มแล้วแบบไปนั่งดื่มกาแฟอะไรเงี้ยมันรู้สึกผิดแหม่มก็เลยคุยกับลูกสาวคุณยายแล้วก็คุณยายว่า เนี่ยบ้านเธอก็ไม่ได้สกปรกอะไรนะเอ่อเธอว่ายังไงถ้าสองอาทิตย์มาครั้งหนึ่งเนี่ยแกบอกก็ได้ไม่เป็นไรสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งฉันก็ว่าดีเพราะว่า มาแล้วไม่รู้จะทำอะไรอะค่ะเพื่อนๆพี่ๆแต่แหม่มก็ ยังเก็บงานนี้ไว้ค่ะเอาไว้ไปคุยกับคุณยายไปทักทายกับคุณยายได้ความรู้และอีกอย่างแกเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเมืองไทยเลยแกไปหลายปีติดๆกันมากเลยนะคะตอนนี้แกบอกเสียใจมากเลยที่บินไปไม่ไหวแล้วเนาะแกก็จะรื้อรูปเก่าๆมาให้ดูแล้วก็ของที่แกเอามาจากเมืองไทยมีมีอยู่อย่างหนึ่งเป็นเป็นช้างนะคะเป็นไม้แกะสลักเป็นช้างอ่ะแกแบกมาจากเมืองไทยอ่ะอืม โอเคนั่นแหละบ้านคุณยายก็เอาไว้ไปเปลี่ยนบรรยากาศไป พูดคุยเพื่อ ได้ความรู้เพิ่มนะคะ แล้วก็มาดูกันต่อค่ะว่าชีวิตของแหม่มในปีนี้จะไปทางไหนจะยังไงแต่ความตั้งใจของแหม่มอยากหา งานเพิ่มเพราะอะไรรู้ไหมคะแหม่มอยาก อยากเก็บเงินไว้ซื้อรถคันใหม่ รถคันนี้ก็ยังใช้ได้ค่ะยังขับได้ยังขับได้อีกจนกว่าเขาจะพังไปข้างนึงแต่แหม่มอยากจะเปลี่ยนคันที่เล็กลง แล้วก็ที่ ประกันไม่ต้องแพงมากขนาดนี้ภาษีไม่ต้องแพงมากขนาดนี้คือประกันกับภาษีเนี่ยมันมันแพงตามขนาดรถตามยี่ห้อรถอะค่ะเพื่อนๆพี่ๆโอเคคลิปนี้จริงๆแหม่มก็อยากจะมาเม้ามอยมามานินทาว่าฉลองกับเพื่อนบ้านมาว่าน่าเบื่อขนาดไหนอ้อเพื่อนบ้านเราไปกันทุกคนเลยนะคะเพื่อนบ้านที่ที่อยู่นะ ยกเว้นคนหนึ่งที่เคยเล่าให้ฟังนะว่าที่ที่เคยทะเลาะกันกับแหม่มเนาะ คนนั้นน่ะไม่มีใครเชิญไม่มีใครชวน จริงๆแล้วก็น่าสงสารเขานะคะตอนนี้เราก็คุยกันแหละแต่เหมือนที่แหม่มบอกแก้วที่มันแตกไปแล้วต่อยังไงต่อให้ดียังไงก็ยังเห็นรอยร้าว ไม่ว่าแหม่มจะคุยกับเขาจะถามสารทุกข์สุขดิบเขาเวลาเราเจอกันเนี่ยแต่ในใจแหม่มเนี่ยมันยังมีรอยร้าวอยู่ว่า ฉันจะไม่เหมือนเดิมกับคนนี้ แล้วหมายวันวันที่หนึ่งเมื่อวานเขากดกริ่งค่ะ คนที่เคยทะเลาะกับแหม่มนะกดกริ่งมาอวยพรปีใหม่แหม่มแล้วเราก็จับมือจริงๆอ่ะแหม่มแค่จะจับมืออวยพรนะแต่เขาอ่ะโน้มตัวมาก่อนแล้วเราแบบ จะเอียงหนีอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเพื่อนๆพี่ๆเอานะ ปีใหม่ละ <laughs> ก็ก็กอดเขานิดนึงแล้วเขาร้องไห้อ่ะแบบไม่สะอึกสะอื้นนะแต่แบบน้ำตาไหลน้ำตาซึมอ่ะเขาป่วยค่ะ เขาเป็น depressed เขาเป็นซึมเศร้าหนักเลยค่ะเขาป่วยหนักเลย แหม่มเห็นเนี่ยเมื่อก่อนเขาจะชอบปั่นจักรยานตอนนี้จะไม่ปั่นไปไหนจะอยู่แต่ในบ้านไม่ค่อยออกไปไหนเมื่อก่อนเนี่ยชอบออกมาพูดกับคนแถวเนี้ยจนคนแถวนี้เบื่อไปหมดเลยนะคะพูดแบบปั๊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 บเดี๋ยวนี้ไม่พูดกับใครน้อยคือพูดน้อยแล้วก็เก็บตัวเยอะมาก แล้วทุกครั้งที่เจอกันเขาจะบอกว่าเขาไม่อยากอยู่แล้วเขาไม่อยากอยู่แล้วเขาไม่อยากอยู่แล้ว เขาอายุเพิ่งจะหกสิบเองนะว้า ปาด เขาหกสิบแล้วนะคะโอ้ my god เวลามันผ่านไปไวจริงๆนะคะเนี่ย แหม่มก็ห้าสิบสองอีกสามเดือนห้าสิบสองแล้วอะ หวังว่าคงไม่เพิ่มความหนาของแว่นนะเนี่ย <laughs> สายตายาวมากเลยค่ะเพื่อนๆพี่ๆนี่ถ้าแหม่มถอดนะ แหม่มมองไม่เห็นเลยเนี่ยคือมองมองเห็นแต่แบบเห็นเป็นลายๆอ่ะเห็นเป็นลายๆไปหมดเลยแต่ใส่แล้วก็อืมโอเคแต่ไม่อยากใส่ประจำอ่ะใส่แค่เวลาอ่านเวลาดูอะไรเท่านั้นแต่ชีวิตประจำวันทั่วๆไปมันก็ไม่ใส่แต่เวลาทำครัว ไม่ใส่มันก็มองแบบไม่ชัดนะก็ต้องใส่อีกอ๋อ วันหนึ่งก็คงจะต้องใส่ประจำนะคะเพื่อนๆพี่ๆตามวัยตามอายุโอเค คลิปนี้ก็ยาวอีกแล้วนะคะ ขอบคุณขอบคุณมากๆจากใจอีกครั้งนะคะเพื่อนๆพี่ๆที่ยังไม่ลืมจันสุดาหรือว่าแหม่มกะปิคนนี้นะคะที่ยังเข้ามาพูดคุยทักทายคอมเมนต์กดไลค์กด love กดแชร์แล้วก็มีทั้งคำแนะนำคำปลอบใจให้แหม่มนะคะขอบคุณมากๆทั้งคนที่อยู่ด้วยกันมานานแล้วทั้งคนที่เพิ่งมาใหม่แล้วก็คนที่ผ่านมาผ่านไปรู้จักหรือไม่รู้จักกันนะคะ ขอบคุณแล้วก็โชคดีปีใหม่นะคะทุกคนและหวังว่าเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแหม่มก็ว่างๆก็จะพยายามทำคลิปแล้วก็มาเล่าเรื่องราวต่างๆของแหม่มให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะคะชีวิตหลังจากเป็นหม้าย <laughs> โอ้ยคำว่าแม่หม้ายนี่มันยังไงยังไงก็ไม่รู้นะแหม่มไม่ค่อยชอบพูดคำนี้นะแม่หม้าย พูดว่าคนโสดได้ไหม คนที่เป็นหม้ายเนี่ยเรียกว่าคนโสดได้ไหมหรือว่าจะต้องเรียกว่าแม่หม้าย หรือว่าบอกว่าฉันโสด ได้ไหมหรือยังไงคะหรือจะต้องบอกว่า เป็นหม้ายเหมือนเวลาเราไปกรอกอะไรในแบบฟอร์มอ่ะ เขาให้กรอกว่าแต่งงานโสด แยก แยกทางแยกกัน แล้วก็อีกช่องหนึ่งมีคำว่า เป็นหม้ายด้วยใช่ไหมคะ ทำไมจะต้องมีคำว่าเป็นหม้ายอ่ะทำไมไม่แบบ พอคู่ชีวิตของเราเสียไปแล้วที่เหลือก็คือโสดไงจะทำไมจะต้องไปเรียกว่าพ่อหม้ายแม่หม้ายคำนี้มันเหมือนมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้ติดอยู่ที่หน้าผากอ่ะมันมันไม่โอเคอ่ะโอเคไปละขอบคุณอีกครั้งนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ